มาเล่นเกมนี่เลย เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บ มาดูกัน นี่วิ่งสู้ฟัด เราจะมาเล่นเกมนี้กัน มารอมันโหลด ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ทุเรียนมานี่ เฮ้ย ฉันไม่ยอมให้ตัดอ่ะ เกมแหลกหน่อย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทุเรียน ทุเรียน วัด ฉันทำอะไรผิด อย่า เฮ้ย อย่า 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 อึ๊บ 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 ยึบ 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 อึ๊บ อึ๊บ อ้า อู้ ได้แล้ว อ้า ทุเรียน เฮ้ย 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 อีกาดำ อย่า ไม่ no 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 ไม่ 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 มาเล่นแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยว